มรสการพระคุณเจ้าครับค่ะนรสมรสการค,ครับหลวงพ่อพยอมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ยของพระสองรูปคือพระมหาไพวันกับพระมหาสมปองหลวงพ่อติดตามข่าวสารมาตลอดเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังหลวงพ่อได้ได้พูดแล้วก็คุยถึงเรื่องนี้ไว้เนี่ยหลวงพ่อคิดว่านักขณะนี้เนี่ยจนถึงขนาดนี้เป็นยังไงฮะถึงท่านมีคนจะไปฟ้องพอสอไปฟ้องมอสอบอกปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นส่งเนี่ยฮะ เรื่องนี้มันไม่ถึงขอขาดบาดตายเป็นแค่อบัตเล็กๆน้อยๆถูกกำมิดตีเตียนชาวโลกตีเตียนไม่ได้ขาดกับความเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นอบัตไรแรงเจตนาเนี่ยข้อสาคัญอยู่ที่เจตนานเจตนานท่านจะทําเพื่ออะไรหลวงพ่อแล้วอย่าง,งนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ยพระมหาสมปองกับพระมหาไัยวันท่านจะต้องปรับหรือว่าจะลดท่าทีลด ความตลกขบขันหรือว่าเสียงหัวเราะอะไรลงไหมฮะอามารู้จักทันดีสององเนี่ยไม่ใช่พระดื้อด้านไม่ใช่พระหัวแข็งไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอรออายุท่านมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึงความจุขุมหลอกกอกที่จริงอาตมาก็ยังแปลกใจว่ามหาไิวันเนี่ยเป็นพระนักเขียนเป็นพระนักคิดนักวิชาการาแล้วออกอาการสุขุมลุ่มลึกมาตลอด แต่พอเกิดมาสองท่านเจอกันรู้สึกท่าทีเปลี่ยนไปที่คนคตำหน์มากที่สุดที้จะมาก็พอยโดนด่าไปด้วยวันนี้มีคนหาว่าพระพยอมให้ท้ายสององค์ปกป้องกันน,น,น่าจะมาออกร่วมกันแคทีเดียวสามองค์เลย <c oughs> วางมาวันนี้วางมาเยอะค่ะ หลวงพ่อคะขออนุญาตหลวงพ่อยังอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวจะคุยกับอีกสายหนึ่งเดี๋ยวคุยกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะคตอนนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิพากษารัฐธ <c oughs> รรมนูญไทยก็อยู่ในสายกับเรา <c oughs> เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณเพิ่มเติมด้วยนะคะหลวงพ่อคะคคเดี๋ยวหลวงพ่อฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อพยอมบอกว่าคุณศรีสุวรรณก็เปรียบเสมือนคนที่ชี้ขุมทรัพย์ให้คนที่ออกมาตําหนิติติงก็ถือว่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้ดังนั้นตอนนี้ยังเดินหน้าในการยื่นเรื่องใช่ไหมคะได้เห็นค,คุณศรีสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเที่ยงว่ากระสุนมันยิงไปแล้วเนาะมันถอยไม่ได้ครับก็ยังคงยืนยันตามแนวทางเดิมนะครับก็คือคร,รองเรียนไปยังมาหาเถระสมาคมแล้วก็สำนักทุธนะครับให้ดําเนินการนะครับแต่ว่าก็เห็นด้วยกับท่าน พระพยอมนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าการตําหนิตีเตียนเนี่ยถ้าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุนะในเรื่องต่างๆเหล่านี้คุณคุณศรีุวัรนครับหลวงพ่อพยอมด้วยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะเพราะว่าตอนนี้พระมหาไัยวันท่านอยู่ในสายท่านโทรศัพท์มาทางวีโอคอกับเราด้วยนะครับนมัสการครับพระมหาไพยวันครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ มี<อ>พระพยอมแล้วก็คุณศรีสุวรรณอยู่ด้วยกันตอนนี้นะครับพระมหาไพยวันรค,ครับกับน้มันการเจ้าคุณครับพระมหาไพยวันครับตกลงคุณศรีสุวรรณก็ยังยืนยันแหละก็จะยื่นหนังสือเหมือนเดิมนั่นแหละเราจะต้อง<ต>ลดท่าทีรั้วปรับบทบาทอะไรยังไงรัอวเห็นบอกจะไปหาเวลานัดไปฉันกาแฟอะไรด้วยกันเนี่ยฮะก็ลงุงศรีคุณการก็ลุงศรีบอกไม่ได้ตลงไปหลบหลังลงุง ะฮะเดี๋ขอบคุณลุงตี๋ขอบคุณแม่แม่ตี๋ก็อาจจะมีความหวังคนหนึ่งก็ไม่สบายใจอไม่สบายใจก็ไปฟ้องก็เราก็จะรับฟังแล้วก็จะพยายามปรับแต่ก็ยืนยันนิดหนึ่งว่าถึงเราไม่ใช่ไก่แล้วก็ขันได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไก่ก็ขันได้นะอ่าฮะคนมันเครียดกันเส้นเรื่อดในสมองมันจะแตกตายหมดเลยเทาั้งติดโควิดทั้งอะไรช่วงนี้ขอก่อนว่าเดี๋ยว ช่วงนี้คนกําลังเครียดหนักๆขอให้ธรรมะที่มันมีมีอารมณ์ขันบ้างนิดๆเดี๋ยวหมดโควิดเข้าสู่ปกติจะจะขำน้อยลงแล้วะทีนี้จะธรรมะอย่างเดี๋ยวแล้ววันไหนสาระลดสีให้ไปฟังนะฮะถ้าลุงสีไม่ฟังสีไปฟังเดี๋ยวจะจะขำน้อยลงแล้วเหรอคะจะตลกน้อยลงเหรอคะพระมหาภัยวันฮะ ไปครัต่อไปท่านเริ่มเแล้วเริ่มอะไรแล้วก็คนรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ขันมากขึ้นแล้วก็จะละดระดับลงนะครับหรือถ้าฟังจากพระมหาไพรไวันท่านน่าจะหมายความว่าพอต่อไปคนเริ่ม <S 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 เข้ามาเยอะๆหรือว่ารู้จักกันมากขึ้นมีคนเข้ามาฟังธรรมะกันมากขึ้นก็จะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นของธรรมะที่เทศที่สอนเพิ่มมากขึ้นประมาณอย่างนี้ <S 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 ใช่ไหมซึ่งคุณศรีสวรรค์ต้องอย่าลืมไปฟังนะพระมหาไพรไวันท่านบอกตอนนั้นค่ะ ถึงไม่ฟัง<ส>ก็แตกถึงไม่ฟังก็จะแตกแตกเลยนะคุณคุณสีสุวรรณพร้อมพร้อมฟังใช่ไหมฮะก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่กาละที่จะมีโอกาสได้ฟังหรือไม่นะครับถ้ามีโอกาสก็จะรับฟังแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ก็คงจะไม่เพราะว่างานผมส่วนใหญ่แพทย์พิการก็ๆๆๆจะมีงานร้องเรียนง,งานฟ้องคดีให้ชาวบ้านนะฮะจะไม่มีเวลามาไปเป้าจดจําหรือเป้าอะไรลูกตาของํำหาไทยวันหรอกครับ ค่ะขออนุญาตหลวงพ่อพยองค่ะขออนุญาตปิดท้ายแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันมีประเด็นสําคัญก็คือที่คุณศรีสุวรรณพูดเอาไว้แล้วพระมหาภัยวันก็ได้พูดเอาไว้ก็คือประเด็นเรื่องของความตลกขบขันสอดแทรกไปกับการเผยแผ่ธรรมะเนี่ยค่ะความตลกขบขันที่เหมาะสมในการเผยแผ่ธรรมะควรจะเป็นยังไงคะหลวงพ่อคะสมัยมาทำนั้นก็คิดว่านั่แหละสลับช่วงนี้ดึงวัยรุ่นเข้ามา อนนั้นเราก็ค่อยยกระดับขึ้นก็เหมือนเม<ะ>ื่อกี้ท่านมาในวันบอกว่าเดี๋ยวความเครียดโควิดปัญจังก็จะนําเนื้อหาสาระอะไรที่ยกระดับอัปเดตคาสอนอะไรที่ดีขึ้นมาช่วงขอเวลาการรัฐเทศสัต์จังหวะพูดย่งไๆเขาบอกว่าสถานการณ์สร้างวีระบุรุษตอนนี้ก็สร้างมาไปวันกับมาสมปองขึ้นมาแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเชื่อว่าวีระบุรุษ ก็คงกลับไปทําหน้าที่เดิมจับจุดภาพสรรมะสารลูปอะไรสรรมะสัญญาเนี่ยท่านเหล่านี้ไม่ใช่พระดื้อเดี๋ยวท่านก็ปรับตัวได้ตามยุคตามสมัยไม่ใช่พระดื้อได้แน่นอนมาเท่ากันครับครับวันนี้เราต้องขอบพระคุณอ่ะสีส่วนค่ะ ขอเวลาอีกไม่นานเนี่ยนะครับจะติดลมบนนะครับขอเวลาอีกไวันานพระมหาไพวันจะจะติดลมบนหรือว่าจะเหมือนที่หลวงพ่อพยอมท่านบอกฮะกาบเรียนกาบเรียนไปถึงเจ้าไม่ดื้อนะสงสารมากเป็นคุณอาจารย์แบกแล้วสงสารครับ ไม่ดื้อนแน่นอนไม่ดื้อวันนี้เราเวลาเราได้เ่าจริงๆนะครัโอกาสหน้าคงต้องนิมนต์โอกาสหน้าคงต้องนิมนต์หลวงพ่อพยอมพระมหาภวันได้สนทนากันใหม่แล้วก็ขอบคุณคุณศรีสุวรรณด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับคุณศรีสุวรรณขอบพระคุณครับสวัสดีครับ